สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ โม-อมีนาแจ้งความเว็บโป๊แอบอ้าง ยันไม่มีอะไรกับผู้ชายอยู่แล้ว ถ้ากับทอมค่อยคิด มาร่วมงานเดินแบบในงานเปิดตัวแบรนด์เสื้อผ้า ที่เดอะสตรีทรัชดา โม-อมีนาพินิจนักแสดงสาวเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ตนเข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถึงเรื่องที่ถูกเว็บอนาจารนำชื่อไปแอบอ้าง ลงคลิปสยิวความยาว แปด นาที จนกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียล และทำให้เจ้าตัวต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงจากความเข้าใจผิด โดยนักแสดงสาวกล่าวว่าโมไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว เพราะทุกอย่างคือการโกหกหมดเลย ตอนที่โมเห็นครั้งแรกก็คือ มีเว็บข่าวสองเว็บนำเรื่องนี้ไปลง ซึ่งโมรู้ดีว่านั่นคือเว็บปลอมเป็นเพจปลอมที่ทำขึ้นมา แต่ก็ยังมีหนังสือเซ็กซี่เล่มหนึ่ง ออกมาพูดประมาณว่าใช่โมจริงๆด้วย ซึ่งอันนี้โมไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาเอาอะไรมาการันตี เพราะหน้าอกผู้หญิงในภาพใหญ่กว่าโมตั้งหลายสิบเท่า หัวเราะ ตอนนี้ทางช่องเลยให้โมแจ้งความกับเว็บโป๊อยู่ เราตั้งใจให้เรื่องนี้มันเป็นคดีความฟ้องร้องเลยไหม แค่เขารู้ว่าเขาทำผิดและออกมาขอโทษ โมก็พอแล้วค่ะ เพราะเรื่องทุกเรื่องที่ออกมามันคือการโกหก และไม่มีความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว ส่วนตัวเรามีโอกาสได้ดูคลิปนั้นแล้วหรือยัง โหยพี่แก้ผ้าเลยอะ เห็นหมดทุกอย่าง ในคลิปคือกำลังมีอะไรกับผู้ชาย ใช่ค่ะ ซึ่งโมไม่มีอยู่แล้วกับผู้ชาย หัวเราะ ถ้าเป็นแบบโมกับทอมอันนี้ค่อยคิด เรารู้ตอนไหนว่ามีการแอบอ้าง ชื่อเราในคลิป ทางช่องโทรมาบอกค่ะ บอกว่ามีคลิปข่าวออกมา แต่หลังจากนั้นไม่นานสื่อเขาก็แก้ให้ว่าไม่เป็นความจริง สำหรับตัวโม เรื่องนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับตัวเองมากหรอกค่ะ โมแค่เป็นห่วงคนอื่น เป็นห่วงผู้ใหญ่และพี่ๆสื่อที่ต้องเดือดร้อนมากกว่า คือมันเป็นเรื่องโกหกที่ทำให้หลายคนเสียหายไม่ใช่แค่โมคนเดียว มีอะไรอยากจะบอกคนที่ทำไหม หน้าคนในคลิปไม่เหมือนโมนะคะ ถ้าพี่จะตัดต่อก็ให้เนียนหน่อยแบบนี้ไม่ใช่เลย